เฮ้ย ทำไมวันนี้เนี่ยมันสบายจริงๆเลย ฉันนี่ทำงานเก็บเงินมาเป็นปีเพื่อมาเที่ยวที่เวนิสนะเนี่ย
เออเพื่อนวันนี้เรามาเที่ยวประเทศอะไรนะขอดูสายการบินก่อนอ๋อเรามาเที่ยวที่อิตาลีกันนั่นเอง แล้วเราก็มาเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้แต่ช่างมันเถอะโอเคเพื่อนแต่อย่างแรกก็คือแบบเราเนี่ยมาเที่ยวที่นี่วะใช่ไหมแต่ผมได้ข่าวมาว่า ที่อิตาลีอ่ะมันมีเครื่องยนต์ V8 ที่มันดีกว่าสหรัฐด้วยว่ะ
ตึงตึงตึง ผู้โดยสารโปรดทราบ ตอนนี้ถึงที่ประเทศอิตาลีเวนิสแล้ว เชิญผู้โดยสารทุกท่านลงจากสนามบินด้วยค่ะ อ้าว ถึงอิตาลีแล้วเหรอ โอเค ไปดีกว่า
yippee ในที่สุดก็ได้ถึงอิตาลีสักที
ถึงแล้วเย้ ดีใจมากที่ถึงที่อิตาลีแล้ว ดีใจจังวู้ เย้ ถึงที่อิตาลีสักที โอ้หยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋าฟึบโอเค
เย้
ไปเลยวิ่ง
โอเค เย้
โอ้ถึงอิตาลีสักที อากาศช่างดีจริงๆเลย วู้ แท็กซี่
สวัสดีครับจะไปไหนนะครับ
จะขอไปเกาะอาบูดาบีครับ
โอเคครับ
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเพื่อน นี่ใช่ location ที่เราค้นหามาหรือเปล่าที่เขาให้เช่าน่ะ
น่าจะใช่นะเราดิสีเดียวกันหลังคาเดียวกันเลยอ่ะเขาใช่แหละ ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ใช่ก
วู
รูนก้
ว่ายน้ำสนุกมากเลยโอ้
เฮ้ยปัน มากินทาโก้เร็ว มันจะเย็นหมดแล้ว
มันจะเย็นแล้วเหรอไหนดูสิ โอ้ยไม่เห็นน่ากินเลยไปดีกว่าสมุดห้องดีกว่าว้า
โอเคงั้นผมเก็บเอาไว้แล้วกัน
ว
ทำไมอร่อยจังวะ เอิมเอานะทำไมฉันรู้สึกแบบปวดท้องนิดหน่อยวะ เอิมไม่นะ พูด พูด
ทำไมเล่นเกมแล้วเหมือนได้กลิ่นแปลกๆวะ เหม็นมากเลยไหนลองมาดูได้กลิ่นอะไร โอ้ทำไมได้กลิ่นอะไรแปลกๆวะเดี๋ยวมาดูดิโอ้ยมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เหม็นมาก พี่ทำอะไรเนี่ยทำไมขี้เหม็นมากเลยเฮ้ยมีควันออกมาด้วย
โอเคเพื่อนขี้เสร็จแล้วขี้เสร็จแล้วพอละพอละกินทาโก้มากเกินไปหน่อยเพื่อนโทษที
ก็นั่นแหละผมถึงไม่อยากกินท้องเดี๋ยวผมท้องเสียมันปี้อ่ะ ผมเนี่ยท้องเสียผมยิ่งเป็นโรคกระเพาะอยู่ โอ้ยพี่ก็เนาะจะกินทาโก้ไปทำไมในเมื่อพี่ก็รู้อยู่ว่ามันท้องเสีย ผมกินสเต็กกินจะดีกว่าอีก โอ้ย สเต็กนี่ก็อร่อยนะเนี่ย แล้วมันบินถึงไปขี้นานอย่างวะเนี่ย ตัวหายท้องเสียหนัก เอ้ยสเต็กอร่อยมากเลยอร่อยกว่าทาโก้อีกมั้งเฮ้ยอร่อยจังเลยเอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ดูสิ โอ้กดจดหมายมันอ่านจดหมายมันเขียนว่าอะไรว่า คุณได้รับเชิญไปในงานวันเกิดของลูกเศรษฐี เศรษฐีอะไรอ่ะ เศรษฐี
เฮ้ยเพื่อนฉันมาแล้ว นายอ่านอะไรอยู่เหรอ
มันมีจดหมายมา
ขอหน่อย
เนี่ยเขาบอกเขาให้เรา คือเขาเชิญพวกเราอ่ะไปที่งานเลี้ยงวันเกิดของลูก
โอเค thank you เพื่อน
เศรษฐีเว้ย เนี่ยพี่ดูดิ
อืมอ๋ออันนี้ฉันมีอีกใบหนึ่งมันเขียนไว้ในเนี้ย
งั้นเดี๋ยว
มันส่ง
เราไปกันไหม
เออเดี๋ยวเราไปกัน
โอเคป่ะ ไหนดูสิ โห ทำไมคนเยอะอย่างนี้เนี่ยไม่ไปดีกว่าคนเยอะมากเลยโอ้ยกลับดีกว่ากลับเชื่อ เออ นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยฉันไม่คนอยู่ที่นี่เลยมันคือที่ไหนอ่ะ ไหนดูสิ เออเฮ้ย
Ha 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 ha.